ตอนนี้นะครับเรื่องสภาพอากาศก็มีความน่าเป็นห่วงนะครับทั้งเรื่องฝนแล้วก็เรื่องน้ำด้วย
อ่ะจากเอลนีโญนี่แหละ
นะครับ อ่าจากเอลนีโญที่ว่าจะแล้งนะครับจากปรากฏการณ์เอลนีโญวันนี้นะครับเรามาร่วมพูดคุยกันกับคุณสมพงษ์คุ้มพ่วงดีนะครับที่ปรึกษาคณะทำงาน Young Smart Farmer จันทบุรีอดีตผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจันทบุรีถึงการเตรียมความพร้อมรับมือทั้งสองเรื่องนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณประมาสวัสดีครับคุณปานชัยครับ
ครับสวัสดีครับล่าสุดนะครับเห็นว่ากอนชมีการประกาศออกมาแล้วนะครับแจ้งเตือนเรื่องของการให้เฝ้าระวังฝนตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบ กันยายนนี้จันทบุรีตราดเองครับเรียกได้ว่าเพิ่งจะเจอน้ำป่าไปแหละเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมารอบนี้นะครับ
ครับ
ห้าถึงสิบ นี้จะมีความน่าเป็นห่วงหรือว่าความน่ากังวลยังไงบ้างไหมครับ
ครับเอ่อสำหรับ คำเตือนในช่วง ห้าถึงสิบ เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของลมมรสุมนะครับที่พัดปกคลุมอยู่บริเวณภาคตะวันออกของเราซึ่งมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝนที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างเช่นตกวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะของฝนที่ตกผ่านแล้วก็ช่วงบ่ายช่วงค่ำนี้ทางจันทร์ตราดนี่ไม่มีฝนแล้วนะครับกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูแล้วสถานการณ์เนี่ยยังไม่น่าห่วงอะไรนะครับในช่วงนี้ครับผมเนื่องจากว่าเป็นลักษณะของมรสุมอย่างเดียวไม่ใช่เป็นลักษณะของร่องฝนที่พัดผ่านอยู่หรือว่าตัวพายุนะครับครับผม
ครับ ครับหากว่ามีฝนตกลงมาในช่วงนี้จะเป็นลักษณะของการตกแบบไหนครับจะตกตกหยุดหยุดหรือว่าตกตลอดทั้งคืนแบบนี้ครับ
เออเป็นเป็นลักษณะฝนตกผ่านคือคือเคลื่อนตัวเร็วนะครับเป็นกลุ่มกลุ่มฝนที่ก่อตัวแล้วก็เคลื่อนตัวผ่านไปก็ตกระยะเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะผ่านไปแล้วก็แต่แต่ก็ถือว่าเออเป็นการเป็นการดีนะครับคือมาเติมน้ำในแหล่งกักเก็บต่างๆนะครับของทางภาคตะวันออกของเรานะครับซึ่งฝนส่วนใหญ่เนี่ยจะตกอยู่ในบริเวณจังหวัดชายฝั่งทะเลก็คือทางด้านระยองส่วนหนึ่งทางด้านติดจังหวัดจันทร์นะครับจังหวัดจันทร์จังหวัดตราดแล้วก็ทางด้านแนวเขารับลมทางตอนบนก็คือนครนายกปราจีนสระแก้วนะครับส่วนพื้นที่อื่นเนี่ยโอกาสที่ฝนตกเนี่ยจะค่อนข้างน้อยครับผม
ครับแล้ววันนี้นะครับในส่วนของฝนที่ตกลงมานะครับพื้นที่ไหนครับที่มีฝนตกมากที่สุดรวมไปถึงจะมีพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงหรือว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลันไหมครับ
อ๋อครับผมวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงสายๆมาเราจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนตกเนี่ยนะครับในเขตของจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็กลุ่มฝนตอนนี้เคลื่อนตัวผ่านเข้าประเทศกัมพูชาไปแล้วนะครับก็ลักษณะจากนี้ไปเนี่ยตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงค่ำเนี่ยนะครับ ภาพรวมเนี่ยก็จะไม่มีฝนนะครับสำหรับเย็นวันนี้นะครับแล้วก็ปริมาณฝนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะของฝนปานกลางนะครับฝนปานกลางคือตกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับถือว่า ลงมาเติมแหล่งน้ำนะครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นที่ทำให้เกิดลักษณะของ น้ำท่วมขังนะครับครับผม
ครับการเฝ้าระวังของประชาชนในช่วงนี้เรียกได้ว่าอาจจะต้องมีการแจ้งเตือนไหมครับหรือว่าต้องเฝ้าระวังดูติดตามสถานการณ์ยังไงบ้างไหมครับ
ครับผมก็คงจะต้องฝากไว้หน่อยนะครับเนื่องจากว่าในช่วง สี่ห้า วันนี้ก็ยังมีแนวโน้มที่จะมีฝนตกหนักแล้วก็ถ้าเกิดเป็นลักษณะของฝนตกแช่นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่ท่านเคยเป็นพื้นที่เอ่อเขาเรียกว่าท่วมซ้ำซากนะครับเป็นพื้นที่ต่ำลุ่มทางน้ำไหลอย่างเงี้ยนะครับเคยมีน้ำหลากเนี่ยกรณีที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องกันเนี่ยครับชั่วโมงสองชั่วโมงเนี้ยท่านต้องระวังแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของฝนที่ตกตกผ่านชั่วโมงนึงหยุดอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาครับเพราะว่า เนื่องจากว่าจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยเป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลนะครับการระบายน้ำเนี่ยค่อนข้างจะระบายได้ดีแล้วก็ลุ่มน้ำลำคลองต่างๆเนี่ยนะครับได้รับการเอ่อเขาเรียกว่ามีการบูรณะนะครับทำให้เกิดการไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับไม่มีปัญหาครับผม
ครับส่วนเรื่องของปรากฏการณ์เอลนีโญที่จะเกิดขึ้นนะครับหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยมานะครับว่าเอลนีโญแล้วก็ฝนเนี่ยเรื่องไหนมีความน่าเป็นห่วงมากกว่ากันครับท่านครับ
ครับ ครับคงตรงตรงนี้ตรงคงต้องเรียนให้กับท่านฟังทราบนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเรื่องของภาวะฝนน้ำมากกับน้ำน้อยเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะผ่านฤดูฝนแล้วนะครับต้องบอกต้องบอกเลยว่าอีกเหลือประมาณเดือนเศษคือเดือนครึ่งเพราะหลังจากเดือนหน้าก็คือกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับประเทศไทยเราก็จะเริ่มเปลี่ยนจากฝนเป็นหนาวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณฝนจะลดลงอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเดือนกว่าเนี่ยนะครับผมมองดูแล้วยิ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่ามีผลกระทบจากเอลนีโญด้วยก็เลยทำให้ปริมาณฝนส่วนใหญ่เนี่ยจะตกน้อยกว่าค่าปกติน้อยกว่าความเป็นจริงนะครับ
ครับ ครับ
อย่างอย่างเช่นฝนรวมของจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยนะครับภาพรวมตอนนี้ทั้งปีเนี่ยฝนตกตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน รวมถึงจังหวัดตราดด้วยซึ่งเป็นจังหวัดที่มีฝนชุกนะครับก็ สองพัน เศษแล้วก็หมดสิ้นสุดฝนเนี่ยนะครับค่าผลเฉลี่ยรายปีของเราเนี่ยจะประมาณ สามพัน ตราด ห้าพัน แต่จะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเรารู้ได้เลยครับว่าสิ้นสุดฤดูฝนเนี่ยนะครับแนวโน้มของฝนปีนี้จะต้องต่ำกว่าค่าปกติแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเรามามองเปรียบเทียบกันว่าอีกเดือนเศษนะครับเป็นช่วงฤดูฝนที่จะหมดกับอีกช่วงหกเดือนขึ้นไปนะครับคือตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงเมษาเนี่ยเป็นช่วงหนาวแล้วก็ร้อนต่อเนื่องกันซึ่งแนวโน้มฝนเนี่ยมีน้อยมากนะครับอาจจะต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมด้วยซ้ำซึ่งฝนหน้าเราจะมาช่วงกลางเดือนพฤษภาคมแต่เราไม่รู้ว่าเมื่อเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยนะครับปริมาณฝนจะมาเร็วกว่าปกติหรือเปล่าหรือมาช้ากว่าปกตินะครับเพราะงั้นเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยตระหนักนะครับในเรื่องของภาวะฝนที่จะเขาเรียกว่าฝนแล้งหรือว่าฝนที่จะทิ้งช่วงไปยาวนานถึงหกเดือนเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องมีการเตรียมแหล่งน้ำนะครับเก็บกักน้ำให้มากที่สุดแล้วก็เตรียมหาแหล่งน้ำสำรองสำหรับส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพนะครับของเอ่อของชาวสวนของจันทบุรีตราดนะครับทั้งสองจังหวัดนี้นะครับต้องระมัดระวังให้ดีครับผม
ครับอย่างจันทบุรีถ้าเราจะเทียบเคียงไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดว่าโอกาสน่าจะเกิดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็พื้นที่ใดบ้างครับที่ต้องควรเฝ้าระวังมากที่สุดครับ
ครับ อันนี้หมายถึงปรากฏการณ์เอลนีโญใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อถ้าปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยคือตอนนี้ต้องบอกแล้วว่าเกิดแล้วนะครับคือคือจริงๆเกิดมาตั้งแต่ช่วงกลางปีมาแล้วนะฮะเกิดสถานการณ์ก็คือฝนน้อยกว่าปกติเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเป็นลักษณะภาวะเอลนีโญที่กำลังค่อนข้างจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆคือเป็นปานกลางไปจนถึงพีคสุดเนี่ยน่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้จนถึงประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์มีนาหน้าก็คือฝนนี้จะน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงหลังจากหน้าหนาวไปแล้วนะครับก็คือ พฤศจิกาธันวามกราเนี่ยนะครับเอ่อเราจะหวังหวังฝนนอกฤดูคือเป็นช่วงพายุร้อนหรือฝนที่เกิดจรมาเนี่ยโอกาสยากมากนะครับยากมากเพราะฉะนั้นปกพื้นที่ไหนเนี่ยผมคงต้องบอกว่าพื้นที่แรกที่ต้องระมัดเฝ้าระมัดระวังหรือว่าต้องต้องเตรียมพร้อมเต็มที่ก็คือพื้นที่นอกเขตชลประทานนะครับเพราะว่าท่านจะไม่ได้รับน้ำสำรองจากทางแหล่งน้ำกักเก็บของชลประทานก็คือทางเขื่อนอ่างอ่างเก็บน้ำต่างๆเพราะว่าตรงนั้นจะสามารถ support ได้ในช่วงระยะเวลาช่วงช่วงใดช่วงหนึ่งซึ่งตอนนี้นะครับทางทางจังหวัดนะครับว่าทางผู้ว่าเนี่ยก็ได้มีน่าจะเตรียมการให้แหล่งน้ำต่างๆเนี่ยเก็บกักให้เต็มนะครับให้ให้มากที่สุดคืออาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ว่าได้ในช่วงหมดฝนเนี่ยครับผมครับ
ครับ ครับสุดท้ายนะครับอยากจะให้ฝากเตือนหรือว่าแจ้งเตือนเน้นย้ำให้กับประชาชนเรื่องของสภาพอากาศในช่วงนี้กันสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับผมก็เนื่องจากว่าตอนนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงนะครับจะเป็นเราเราเป็นช่วงปลายฝนนะถือว่าปลายฝนแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ในเดือนเดือนระยะเดือนเศษเนี่ยนะครับก็อยากให้ติดตามสภาพอากาศนะครับฟังพยากรณ์จากส่วนราชการจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในกรณีที่จะมีฝนตกชุกเนี่ยขอให้ท่านเตรียมระมัดระวังและเฝ้าสังเกตในพื้นที่ของท่านโดยเฉพาะในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงนะครับส่วนหลังจากนี้ไปนะครับเเราจะต้องมามีมาตรการในเรื่องของการใช้น้ำการประหยัดน้ำไปเพราะว่าระยะเวลาหกเดือนเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับแล้วเนื่องจากเป็นสถานการณ์เอลนีโญด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนเราต้องตระหนักและต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับครับผม
ครับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณคุณสมพงษ์คุ้มพ่วงดีนะครับที่ปรึกษาคณะทำงาน Young Smart Farmer จันทบุรี อดีตผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจันทบุรีนะครับที่ร่วมพูดคุยในรายการสนามข่าวท้องถิ่นของเรานะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ